สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดง ชาแนล นะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ซึ่งจะเป็น กิจกรรมที่เพื่อนๆหลายคนรอคอยเลยนะครับ รวมถึงผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นชุดเรดไลท์กลับมานะครับ ในช่วง Garena World นะครับ หนึ่งปีจะมีขายหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ครั้งนี้เพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็ไม่ควรพลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะชุดเรดไลท์ก็จะประมาณนี้เลยนะ เพื่อนๆหลายคนที่มีแล้วหรือว่า ยังไม่มีก็น่าจะรู้อยู่แล้วเหมือนกันนะครับ ก็ส่วนผู้ชายครับ มีหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามสี่ห้าชิ้นนะครับเพื่อนๆ ของผู้หญิงก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชิ้นนะครับ ก็ของผู้ชายก็กล่องหนึ่งก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ ของผู้หญิงก็เช่นกันนะครับ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนยังไม่มีก็ควรเก็บนะครับ ลุยเลยดีกว่านะครับ อ๋อ สามารถลดราคาได้ด้วยนะครับ อืม เท่ากับเหลือแปดร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเองนะครับเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผู้หญิงผมมาซื้อวันท้ายๆแล้วกันนะครับ
Agora o bicho vai pegar.
อ่ะ ชุดเรดไลท์ก็เริ่มจาก เสื้อก่อนเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เสื้อ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เสื้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเสื้อ เสื้อแขนสั้นนะครับ แล้วก็ กางเกงก็จะมีสองแบบนะครับ ขาสั้น กับขายาวนะครับ ก็นิยมกันทั้งสองแบบเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เสื้ออีกแบบหนึ่งก็น่าจะเป็นเสื้อเสื้อเชิ้ต เอ้ย เป็นเหมือน เออ ไหนเอ่ย อืม เป็นแจ็คเก็ตนะครับเพื่อนๆ แจ็คเก็ตก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็รองเท้าก็แบบนี้เลยนะ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบรองเท้านะครับ ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยนิยมใส่กันเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็แต่งตัวกันก็ส่วนมากก็ ถ้าใส่กางเกงนี้รองเท้านี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทรงผมก็ แล้วแต่ชอบเลยนะครับเพื่อนๆ บางคนก็ปัดเป๋นะ คนก็บาวันนะครับเพื่อนๆ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเสื้อผมว่า เสื้อยืดจะสวยกว่าแจ็คเก็ตนะครับ ส่วนตัวผมนะ แต่เพื่อนๆท่านไหนชอบแบบไหนมันเรื่องแบบนี้มันไม่มีถูกมีผิดนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ ก็กลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ถ้าใครมีบัตรส่วนลดก็จะลดไปหนึ่งร้อยเพชรนะครับ ก็เหลือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ถือว่าถูกและคุ้มมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ